สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการฝันเห็นคุณไสยหรือว่าเราโดนคุณไสยในลักษณะต่างๆนั้นจะมีความหมายแตกต่างกันออกไปเช่นไร ลองมารับชมรับฟังกันนะคะ ว่าโดนคุณไสยทำนายว่าช่วงนี้ให้ระวังคนคิดร้ายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือญาติพี่น้องจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ และคุณจะได้โชคลาภภายหลัง นั่นก็คือทุกขลาภนั่นเอง ส่วนถ้าใครฝันว่าได้เอาคุณไสยออกจากตัว คุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่จะได้ลาภ โชคลาภนั้นให้คุณทำบุญให้มากๆ เพราะหากไม่ได้ นำเงินนี้ไปทำบุญ ก็อาจจะเกิดทุกขลาภเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนถ้าหากผู้ฝันนั้นเป็นหญิงที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยและสิ่งที่คุณคิดไว้จะสมดังปรารถนา หากเสี่ยงโชคก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่มหึมาหล่นทับ เตรียมรับโชคได้เลย จะเป็นเศรษฐีนีในเร็ววันเด็กในครรภ์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่เกิดมาให้รู้ไว้ซะว่าเขาเป็นเหล่าเทวดานางฟ้าลงมาเกิดกับคุณนั่นเอง ถือเป็นโชควาสนากับตัวผู้ฝันเลยทีเดียว และถ้าหากคุณฝันว่าคุณได้ทำไสยศาสตร์หรือคุณไสยใส่คนอื่น สิ่งไม่ดีจะออกไปจากตัวคุณเอง และคนที่คิดร้ายคิดไม่ซื่อกับคุณก็จะแพ้ภัยพานตัวเอง หากมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็จะชนะคดีอย่างเห็นเห็นแถมจะมีโชคมีลาภตามมาภายหลัง ให้ซื้อเลขตามอายุหรือวันเดือนปีเกิดของคุณก็จะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้คุณเป็นการหมดเคราะห์หมดโศกก็หวังว่าเมื่อได้รับโชครับลาภแล้วควรทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมให้กับบุญวาสนาของคุณนะคะ